บทที่สิบสี่ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิทะเตเร โพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมนาทาเนนะภวันเตปูชิตาโสทิงกโรนเท ทะกโรนเตทะวิหารมัฏฐทะเล เทระจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุป สกาคามาจะเทสา นิคมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาพุทาเยปิจะอัฏฐสัมภวา สังเสทะชาตาอัฏฐโวปกาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะ ปุณทลา สังโฆโหตุสุมังโค วะอัตตะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุ สัมธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิติ ทิเต สันปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโบปวัสตุวุฒิภาวะยะสัตตานังสมิทธังนิเนตุเมทนิงมาตาปฏิจะอัต ระชังนิจังรักขันตุปัต รักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา <coughs> บทที่สิบห้าทุก ขัปปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพา โสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิ ปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวมนุส สัพเพเทวานุโมทันตุสัพ พะสัมปัตติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิราตาโหนตุคัจฉานตุ เทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานัจจยังพลังอรหันตานัจจเตชนะรักขันพันธามิสัพพโส บทที่สิบหก โหนตุสัพพทาสุมังคลังรักขันตุสัพพทา รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานิสงส์แห่ง ด้วยอานุภาพแห่ง แห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้พ้นทุกข์จากภัยทั้งปวงทั้งทางโลก เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพ เทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาบุญแล้ว โปรดอำนวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ